สวัสดีค่ะ แอดหวานเองนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงสบายดีค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ แอดหวานก็จะมา เล่าค่ะ แอดหวานดูแล้วก็แอดหวานก็จะเล่าให้ท่านที่สนใจนะคะ ได้ฟังกันเรื่องจอมโจรขุดสุสานตอนเสียงแห่งความสุขุมนะคะ ซึ่งตอนเสียงแห่งความสุขุมเนี่ยถือว่าเป็นตอนที่ดีมากๆอีกตอนหนึ่งนะคะนำแสดงโดยเฮียจูอี้หลงค่ะ อย่าลืมดูกันนะคะ เมื่อเสี่ยวเกอค่ะตอนที่ 4 นะคะ เมื่อเสี่ยวเกอถอดเสื้อออกเนี่ย หวังพังจื่อค่ะ หรือว่าเสี่ยอ้วนก็เป็นคนนำน้ำมาลาดที่ไหล่ของเสี่ยวเกอ เพื่อให้เห็นรอยสักชัดขึ้นเรื่อยๆ อาจารย์สาวได้เห็นรอยสักของเสี่ยวเกอ ก็รู้ได้ทันทีว่ารอยสักเนี้ยทำจากเลือดนกพิราบพันขนขาวตาแดง ผสมกันให้เป็นเหล้าขาว และใช้ชาติเป็นสีย้อมสักเข้าไป ปกติแล้วจะไม่สามารถมองเห็นได้แต่จะมองเห็นได้ก็ต่อเมื่ออุณหภูมิในร่างกายเปลี่ยนไป หลังจากได้เห็นรอยสักของเสี่ยวเกอแล้ว อาจารย์สาวก็ได้ทำการตรวจสอบแคบไม้ไผ่ที่ทั้ง3คนคือถังถังเสี่ยวเกอและเสี่ยวอ้วนนำมาให้ดู เมื่อเปิดออกมาก็พบว่ามีเศษหินวางอยู่บนแผ่นอะไรสักอย่าง แล้วก็มีเชือกมัดไว้ เมื่อตรวจดูไม่นานพบว่าเศษหินเหล่านั้นถูกตัดออกมาจากจิตรกรรมฝาผนังของสมัยราชวงศ์ฮั่นที่ถูกห่อด้วยผิวหนังของศพโบราณ เนื่องจากที่ผิวหนังของศพมีความเค็ม ก็คืออาจารย์ชิมนั่นเองนะคะชิม น่าจะฝังอยู่ใต้ดินที่ใกล้ทะเลต้องแช่น้ำทะเลเป็นเวลานานถึงจะเป็นเช่นนี้ ซึ่งอาจารย์สาวแนะนำให้ไปชายทะเล ที่ไหนมีชายฝั่งทะเลให้ไปที่นั่นเลย ในขณะเดียวกันทางด้านอาสองลูกน้องของอาสองแจ้งว่าหมู่เฉียไห่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว คนนี้แหละเกื้อกูลและดูแลเขาอยู่ตลอด ลูกน้องเปิดคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งมีใจความในคลิปว่ามีทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งบอกว่าการค้นพบด้านวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่เรามีอยู่ตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นล้วนเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่เรา ที่ประเทศจีนก็มีราชาคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเสียงฟ้าร้อง ความรู้ทุกอย่างล้วนอยู่บนฟ้าถ้ามีใครสามารถเชื่อมกับบนฟ้าได้ คนคนนั้นก็จะมีความสามารถพอที่จะได้รับความรู้พวกนี้ ปีนั้นแฟรงคลิน นำว่าวปล่อยขึ้นไปบนฟ้าและโดนฟ้าผ่าชั่วพริบตาเดียวนั้น ชั่วพริบตานั้นเขาก็เชื่อมกับบนฟ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วใช่ไหม ตอนนั้นเขาได้เห็นอะไรบ้างไหม เมื่ออาสองดูคลิปจบก็ถามลูกน้องว่าแล้วนายรู้ข้อมูลและที่อยู่ของคนนี้ไหม ลูกน้องอาสองก็ตอบว่าเราสืบแล้ว คนนี้แซ่เจียวทำธุรกิจอยู่เมืองนอกเมื่อหลายปีก่อน ทำธุรกิจหยกแข็งที่นั่น และรวยขึ้นมา เขารวยมาก ปกติเขาจะอยู่ในบ้านไม่ค่อยออกไปไหน เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้มาน้อยมาก นอกจากวิดีโอกล่าวสุนทรพจน์นี้ในมหาวิทยาลัยแล้ว ก็หาข้อมูลอย่างอื่นไม่เจอเลย แต่ได้ยินมาว่าช่วงนี้คนนี้กำลังรับสมัครผู้เชี่ยวชาญอยู่ ไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ อาจจะเตรียมตัวทำธุรกิจใหญ่ อาสอง คุณคิดว่าคนนี้จะเกี่ยวข้องกับอูซานซิงไหมอาสองก็ตอบว่าเรื่องที่เจ้าสามหายตัวไปเนี่ยคือเงียบมาหลายปีแล้ว จู่ๆเบาะแสทั้งหมดที่เกี่ยวข้องก็ได้ปรากฏออกมา นายไม่คิดว่ามันแปลกๆเหรอ จู่ๆอูเสียก็ได้รับข้อความมันไม่แปลกหรือ ต้องมีคนจงใจอยู่เบื้องหลังแน่ๆ ไม่ก็เจ้าสาม ไม่ก็คนที่อยู่ในโครงการ 044 ของปีนั้น หรือไม่ก็คนที่สนใจโครงการ 044 ตรวจทุกคนเลย อายุของคนคนนี้คล้ายเจ้าสาม จากประสบการณ์ฉันแล้ว พวกเขาต่างมีความเกี่ยวข้องกันกับโครงการ 044 เรียกตาบอดดำมาด่วนให้เขาหาวิธีเข้าใกล้คนนี้ให้ได้ ไปทำความรู้จักก่อน ในขณะที่ตาบอดดำกำลังรับประทานอาหารอยู่นั้น ลูกน้องของอาสองก็ได้โทรมาแจ้งเรื่องที่ต้องการสืบ แต่มันก็ดูไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ในขณะที่คุยโทรศัพท์นั้น ตาบอดดำก็โดนกลุ่มนักเลงในพื้นที่เข้ามาก่อกวน แต่นั่นไม่ได้ทำให้ตาบอดดำเกรงกลัว เขาต่อสู้กับทุกคนและคุยโทรศัพท์ไปด้วยในเวลาอันสั้น และเขาเดินออกจากร้านอาหารไป ทางด้านของอูเสียเขาใช้กล้องจุลทรรศน์ในการตรวจสอบ ดูของที่อยู่ในแคบไม้ไผ่ เสี่ยอ้วนเดินไปมาและพูดกับอูเสียว่า เทียนเจินดูร่างกายอันอ่อนแอของนายสิ ยังจะฟังเสียงฟ้าร้องเหรอ แค่ตากฝนก็เป็นหวัดแล้ว ยังสู้ฉันไม่ได้เลย ช่างแก่แล้วใช่ไหม เสี่ยวเกอเงยหน้าขึ้นมามองหน้าอูเสีย ตาทั้งสองข้างของเขาดูอ่อนเพลียและแดงกล่ำ เสี่ยอ้วนพูดต่อไปว่า นายดูคนอื่นสิ ดูร่างกายเขาสิ จู่ๆอูเสียก็คิดในใจด้วยหน้าตาเคร่งเครียดว่า อาสาไม่มีทางขโมยศิลปวัฒนธรรมแน่นอน ฉันต้องหาวังใต้ดินแห่งราชาหนานไห่ให้เจอ ไปตามรอยของอาสามอีกที ตามหาความจริงให้เจอ พร้อมกับนึกถึงภาพที่เขาเพิ่งค้นเจอจากกรมอุตุนิยมวิทยา อูเสียหยิบภาพนั้นขึ้นมาดู และเปิดแผนที่ในคอมพิวเตอร์ไปด้วย จู่ๆอูเสียก็ยิ้มออกมาและพูดว่าฉันรู้แล้วฉันรู้ตำแหน่งคร่าวๆของวังใต้ดินแห่งราชาหนานไห่ซึ่งมันก็คือชายฝั่งทะเลที่อยู่ใกล้เคียงกับรูปมากที่สุดชื่อว่าผิงเสีย เสี่ยอ้วนเลยพูดขึ้นมาทันทีว่างั้นก็ไปสิอูเสียก็ตอบเสี่ยอ้วนว่างั้นต้องไปแล้วสิ เสี่ยอ้วนทักท้วงนะคะว่านี่ร่างกายนายอ่อนแอขนาดนี้นายจะไหวเหรอฉันเป็นห่วงนายอยู่นิดๆนะแล้วทั้งคู่ก็หัวเราะกันออกมาทั้ง3คนนะคะก็คืออูเสียเจ้าอ้วนแล้วก็เสี่ยวเกอค่ะจากนั้นทั้ง3คนก็เตรียมตัวออกเดินทางอีกครั้งในขณะที่อูเสียกำลังเก็บของใส่กระเป๋าใกล้เสร็จแล้วนั้นเขาก็ดันอาการกำเริบขึ้นมาเสี่ยวเกอก็เดินมาที่ห้องและถามอูเสียว่าต้องไปจริงๆหรืออูเสียตอบว่าฉันต้องไปให้ได้เสี่ยวเกอจึงพูดว่างั้นฉันไปเป็นเพื่อน อูเสียเงยหน้าขึ้นแล้วถามเสี่ยวเกอว่าฉันอยากจะถามนายคำถามหนึ่งนายมีชีวิตอยู่มาเกือบจะ100 ปีแล้วฉันว่านายก็คงไม่แคร์กับเรื่องความเป็นความตายละ ถ้าหากว่าตอนนี้นายเป็นแบบฉันนายจะทำอย่างไร ทั้งคู่มองหน้ากันแล้วเสี่ยวเกอก็พูด ขึ้นว่าไม่มีคำตอบอูเสียยิ้มและพูดว่าเมื่อก่อนไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนายกับเสี่ยอ้วนเป็นคนดูแลฉันเพราะฉะนั้นเมื่อนึกถึงเรื่องเมื่อก่อนก็จะรู้สึกงงมากฉันคิดอยู่ตลอดว่าฉันถูกบังคับให้เดินไปตามโชคชะตาฉันก็หาข้ออ้างหลายๆเรื่องว่าฉันจำเป็นต้องทำจนกระทั่งฉันป่วยจึงพบว่าไม่ได้เป็นไปตามนั้นฉันชอบชีวิตแบบนี้ชอบอยู่กับพวกนายไปผจญภัยด้วยกันถ้าหากฉันพ้นจากความตายไม่ได้ฉันก็อยากตายในระหว่างการเดินทางทั้งคู่มองหน้ากันแล้วก็ยิ้มให้กันจังหวะนั้นเองเสี่ยอ้วนก็วิ่งเข้ามานะคะกระโดดโลดเต้นดีใจใหญ่ที่พวกเขาจะได้ออกเดินทางกันอีกครั้งและพูดว่าออกเดินทางละเหล็กสามเหลี่ยมแต่ยังไม่ทันจะได้พ้นประตูบ้านเลยค่ะก็ต้องพบกับแก๊งมาเฟียที่ตามมาหาเรื่องอูเสียเมื่อหัวหน้าแก๊งถามว่าใครชื่ออูเสียเสี่ยอ้วนและอูเสียต่างพร้อมใจกันชี้ไปที่เสี่ยวเกอทันทีว่าเสี่ยวเกอนี่แหละคืออูเสียนะคะแล้วทั้งเสี่ยอ้วนและอูเสียตัวจริงก็เดินออกไปรอที่รถด้านนอกทันทีค่ะก็ปิดประตูให้ด้วยนะคะเสี่ยวเกอก็เลยต่อสู้กับแก๊งมาเฟียเพียงคนเดียวค่ะไม่นานนักเสี่ยวเกอของพวกเรานะคะก็เดินออกมาแล้วก็ตามขึ้นรถไปเช่นเดียวกันเพลงขึ้นมาเท่ๆเลยนะคะช่วงนี้ในขณะที่รถกำลังแล่นอยู่บนถนนนั้นพางจื่อที่เป็นคนขับก็พูดว่าเหล็กสามเหลี่ยมรวมตัวเทียนเจินประกอบเป็นหัวเสี่ยวเกอประกอบเป็นแขนขาเราคือกลุ่มสมองไม่ธรรมดาแขนขาแข็งแรงมากแล้วฉันประกอบเป็นอะไรล่ะฉันประกอบเป็นท้องละกันรอบคอบหน่อยแสนยานุภาพมาเลยเพื่อนๆต้องลองไปเที่ยวที่วังใต้ดินราชาหนานไห่หน่อยตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่นถ้าถึงตอนแก่แล้วใครจะมาเป็นเพื่อนเสี่ยวเกอล่ะนายว่าใช่ไหม อูเสียที่นั่งข้างเสี่ยวอ้วนก็บอกดีไว้จัดการเรื่องนี้ให้เสร็จเราก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเจ้าอ้วนก็พูดต่อว่าต้องกลับมาให้ได้นะพูดอะไรเนี่ยฉันจะบอกให้นะพอฉันกลับมาฉันก็เกษียณจบภารกิจนี้ฉันก็พักเลยฉันเป็นเพื่อนเกษียณกับนายและเสี่ยวเกอที่หมู่บ้านฝนพอพักเต็มที่แล้วเราก็ไปเที่ยวทั่วโลกกันเลยอูเสียตอบกลับมาว่าได้ตอนนั้นฉันจะปล่อยอูซานจูให้คนอื่นเช่าไปทำเป็นโฮมสเตย์แล้วก็ค่าพักโรงแรมค่าตั๋วเครื่องบินก็มีละ เสี่ยอ้วนก็ตอบอูเสียไปว่าสัญญาแล้วนะและหันไปหาเสี่ยวเกอที่นั่งอยู่ด้านหลังอูเสียพูดแบบเบาๆว่าสัญญานะแล้วอูเสียก็หันไปมองเสี่ยวเกอที่อยู่ด้านหลังเช่นกันแต่หันไปด้วยสีหน้าที่มีความกังวลสักพักอูเสียก็เหลือบไปเห็นว่ามีรถขับตามพวกเขามา อูเสียจึงบอกให้เสี่ยอ้วนเร่งเครื่องหน่อยแต่เมื่อเสี่ยอ้วนหันไปเห็นรถที่ตามมาก็พบว่านั่นคือรถของข่านเจียนลูกน้องของอาสองอูเสียและเสี่ยอ้วนพยายามที่จะหยุดรถของข่านเจียนที่ตามมาด้วยการขับรถตีคู่เสมอกันและให้อูเสียฉีดโฟมที่ใช้ดับเพลิงเข้าไปในรถข่านเจียนทำให้รถหยุดและไม่สามารถตามพวกเขามาได้ชั่วขณะและแล้วพวกเขาก็เจอศึกใหญ่เมื่อมีรถอีก3คันมาล้อมด้านหน้าด้านข้างและด้านท้ายรถของพวกเขาไว้จึงทำให้พวกเขาไม่สามารถออกไปไหนได้ลูกน้องของอาสองลงจากรถและเดินมาบอกอูเสียว่าไม่ต้องกลัวเราไม่ได้มาทวงหนี้ฉลากนี้อยู่ในมือคุณกลับไปกับเราซะดีๆเถอะทั้งคู่ยิ้มให้กันและลูกน้องของอาสองก็เดินกลับไปที่รถส่วนเสี่ยอ้วนก็ถามอูเสียว่าฉลากนี้คืออะไรกันแน่ฉันอยากจะถามตั้งนานละอูเสียตอบว่าที่เขาถือฉลากมามันก็หมายถึงต่อให้เขาทุบเราให้ตายก็ไม่ต้องรับผิดชอบเอาฉลากไปแลกที่อาสองก็พอ เสี่ยอ้วนได้ยินก็จึงพูดว่าจบกันจบกันนี่ไม่ใช่เหรียญทองปลดความตายของอาสองเหรอไม่นานอาสองก็ลงจากรถอูเสียบอกเสี่ยอ้วนไปว่าตอนนี้คือสังคมถูกปกครองด้วยกฎหมายกฎระเบียบเก่าของพวกเขาจะมีประโยชน์อะไรแต่เขาถือฉลากมาก็คือพิสูจน์ความมุ่งมั่นของพวกเขาอูเสียจำเป็นที่จะต้องลงไปคุยกับอาสองอูเสียยังเดินไปไม่ถึงอาสองอาสองก็ให้อูเสียหยุดเพื่อพบกับชายสติไม่ดีที่อยู่ในกลุ่มนักโบราณคดีที่ลงไปที่วังใต้ดินแห่งราชาหนานไห่เขาเอาแต่พูดว่าราชามนุษย์พับกระดาษมนุษย์กระดาษมองไม่เห็นโดยอาสองเล่าว่าเขาคือหมู่เฉียไห่เขากับหยางต้ากวางต่างก็เป็นสมาชิกของทีมโบราณคดีแต่พอขึ้นมาจากสุสานก็บ้าไปแล้วเห็นหรือยังนี่คือจุดจบของคนที่ไปวังใต้ดินแห่งราชาหนานไห่มา อูเสียตอบอาสองไปว่าอาสองอาก็รู้แค่นี้ไม่มีทางจะห้ามฉันได้หรอกอาสองตอบอูเสียกลับไปว่าอย่าดื้อกับอา มองแผนที่ซะอูเสียตอบอาสองว่าไม่ได้อาสองก็เลยพูดขึ้นว่านายคิดจะทำอะไรกันแน่อูเสียตอบไปว่าวังใต้ดินแห่งราชาหนานไห่ไงอาสองยังคงโน้มน้าวอูเสียโดยการบอกว่าฉันบอกให้นะรอบนี้มันอันตรายมากแต่อูเสียไม่ฟังคำโน้มน้าวค่ะเขาตอบอาสองไปว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอาสามจะอันตรายแค่ไหนฉันต้องไปให้ได้อาสองถอดใจและพูดกับอูเสียว่าอาคงเปลี่ยนใจเราไม่ได้แล้วสินะงั้นก็ร่วมมือกันอย่างดีละกันอูเสียได้ยินก็พูดขึ้นมาว่าร่วมมือกันเหรอใครจะร่วมมือกับอาร่วมมือกับอาต้องกดดันแค่ไหนเนี่ยอาสองตอบกับอูเสียว่างั้นนายต้องทนมีสองอย่างให้เลือกทางแรกคือกลับไปกับฉันเดี๋ยวนี้อีกทางหนึ่งให้ความร่วมมือกับฉันดีๆเลือกทางใดทางหนึ่งเถอะ อีกอย่างนายมีวิธีไปขอหนังสือการอนุมัติโบราณคดีจากทางการได้หรือไม่มีของนี้นายทำเรื่องนี้ก็ผิดกฎหมายและในทีมฉันยังมีผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีเรายึดความคิดเห็นของพวกเขาเป็นหลักนายก็ทำได้แค่ให้ความร่วมมืออย่างเดียวพูดแบบนี้นายก็ต้องร่วมมือกับฉันนะเด อูเสียหัวเราะให้กับตัวเองที่ไม่มีทางเลือกเขาจึงตอบอาสองไปว่าได้ได้ร่วมมือครับแต่บอกไว้ล่วงหน้านะพอไปถึงที่นั่นอย่ามายุ่งกับฉันทุกเรื่อง อาสองก็บอกไว้ล่วงหน้าเหมือนกันว่ามีหลายๆเรื่องนายต้องฟังอาเมื่ออาพูดประโยคนี้จบอูเสียก็วิ่งกลับไปขึ้นรถตัวเองลูกน้องอาสองลงมาถามอาสองว่าคุยกับอูเสียเป็นอย่างไรบ้างอาสองก็ตอบว่าเราก็ได้แต่ร่วมมือกับเขาแล้วแผนที่อยู่ในมือเขาไม่เป็นไรอย่าให้เขาไปในที่ที่เป็นอันตรายก็พอ ทางด้านตาบอดดำนะคะก็มาค้นหาจริงๆเรียกพี่แว่นดำเนาะแต่เรื่องนี้นะคะศัพท์ไทยใช้คำว่าตาบอดดำค่ะ <laughs> ทางด้านตาบอดดำนะคะก็มาค้นหาทางตะวันออกเฉียงใต้ว่าเมืองของเท่าแก่เจียวเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับเสียงฟ้าผ่าตาบอดดำสามารถที่จะเข้าไปถึงภายในบ้านของเท่าแก่เจียวได้อย่างไม่ลำบากนักแต่นั่นก็เป็นเพราะแผนการของเท่าแก่เจียวนะคะที่จะให้ ตาบอดดำเนี่ยได้วัตถุโบราณที่ต้องการไปและเท่าแก่เจียวก็ส่งลูกน้องของเขาไปตามหาของเช่นเดียวกันค่ะทางด้านทีมอาสองและอูเสียก็มาถึงชายฝั่งทะเลพอดีอาสองและอูเสียก็นำภาพมาต่อกันนะคะเป็นภาพที่อูเสียได้มาจากการไปที่กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะภาพของอาสองก็ได้มาจากห้องของหมู่เฉียไห่นะคะเอามาต่อกันประจวบกับที่ลูกน้องของอาสองพาหมู่เฉียไห่ลงจากรถแต่ท่าทางของเขาดูหวาดกลัวทะเลมากเขาเอาแต่พูดว่าราชาใบ้ อูเสียสงสัยว่าราชาใบ้คืออะไร อาสองจึงเล่าให้ฟังว่าเป็นตำนานที่พอเข้าใกล้ชายฝั่งทะเลก็จะเริ่มพูดประโยคที่คาดว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เคยเจอ เขาว่ากันว่าผิงเสียเคยมีชื่อว่าเกาะไหฐาน บนเกาะนั้นมีราชาใบ้คนหนึ่งปกติชอบพับทหารกระดาษและม้ากระดาษ เห็นพวกมันทำเป็นกองกำลังของตัวเอง ดังนั้นคนบนเกาะจึงเรียกว่าราชาใบ้ ตอนราชาใบ้คลอดลูกคลอดยากจนตายทิ้งลูกสาวที่สวยมากๆไว้คนเดียว พอลูกสาวโตขึ้น เขาสองคนก็พึ่งพากันใช้ชีวิตแต่น่าเสียดายนักชีวิตดีมันมีได้ไม่นาน ราชาสมัยนั้นได้หมายตาลูกสาวของราชาใบ้ส่งทหารมารับลูกสาวไป ราชาใบ้ได้แต่ปล่อยให้ลูกสาวของตนถูกแย่งไปโดยทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่ร้องไห้ให้ใช้น้ำตาอาบหน้าที่ชายทะเล เวลานี้เมฆดำลอยเข้ามาปกคลุม เสียงฟ้าร้องดังสนั่น เทพลุยกงได้ขี่เมฆลอยลงมาอยู่ตรงหน้าราชาใบ้ ราชาใบ้อ้อนวอนต่อเทพลุยกงว่าขอลูกสาวข้าคืน เทพลุยกงซาบซึ้งกับความโศกเศร้าและความจริงใจของราชาใบ้ ตัดสินใจจะช่วยเขาตามลูกสาวเขาคืนมา หลังจากที่มีเสียงฟ้าร้องดังขึ้นมาเฉียบพลัน อาณาจักรของราชาคนนั้นก็มีแมลงสาบทะเลปรากฏตัว และไปโจมตีพวกขุนนางของเขา แต่ราชาก็ไม่มีความรู้สึกใดๆ พอเสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้ง หอยทั้งหมดที่อยู่ในทะเลก็ปีนขึ้นมา กองกำลังทหารของราชามีคนบาดเจ็บและตายมากมาย แต่ราชาใบ้ถูกตามล่าไปยังชายทะเล พอเสียงฟ้าร้องครั้งที่สามดังขึ้น ทุกมนุษย์กระดาษม้ากระดาษต่างมีชีวิตขึ้นมา ในที่สุดราชาใบ้ก็ช่วยลูกสาวออกมาได้ แต่ราชาใบ้ก็ยังคงตามฆ่า ไม่ยอมหยุด ราชาใบ้ก็ไร้ทางอื่น ได้แต่พับเรือกระดาษไว้ลำหนึ่งให้ลูกสาวนั่งเรือไปอย่างที่ลึกของทะเล พอเสียงฟ้าร้องครั้งสุดท้ายดังขึ้น ลูกสาวของเขาก็กลายเป็นปีศาจที่ถูกสาปแช่ง แล้วได้ฆ่าราชาให้ตาย จากนั้นเนี่ยราชาใบ้ก็กลายเป็นคนมีอำนาจ ก็ทำสงครามปราบปรามเก็บกวาดทรัพย์สินสมบัติ กลายเป็นราชาแห่งที่ดิน ต่อมานะคะ ประชาชนที่นั่นก็เรียกเขาว่าราชาหนานไห่เพื่อระลึกถึงราชาใบ้คนนี้ แล้วก็เรียกลูกสาวเขาว่าเจ้าหญิงใบ้ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแคว้นโบราณนี้ก็หายตัวไปเลยในประวัติศาสตร์ อูเสียค่ะ ฟังแล้วก็บอกไม่เชื่อ อูเสียไม่เชื่อนะคะ จึงบอกอาสองว่านี่ทำการ์ตูนออกมาได้ดีนะ รวยเลยเนี่ย อ๋อ ที่หมู่เฉียไห่เล่าให้ฟังเนี่ยเมื่อกี้เรื่องราชาใบ้อะไรนั้น มันได้ชื่อมาอย่างนี้นี่เองอาสองก็ตอบอูเสียไปว่า แต่จนถึงตอนนี้เราก็ยังตามหาที่อยู่ที่ชัดเจนของวังใต้ดินแห่งราชาหนานไห่ไม่พบ แต่ตำแหน่งของชายฝั่งทะเลหาถูกที่ละ ก็เหลือแค่ location เท่านั้น เสี่ยอ้วนค่ะก็เข้ามาบ่นกับอาสองในแคมป์ว่าเนี่ยข่านเจียงไปไหนทำไมไม่มาช่วยกันอาสองจึงบอกเจ้าอ้วนว่าเนี่ยข่านเจียงไปรับคนพิเศษนั่นก็คือหลิวซางนั่นเอง ซึ่งเป็นคนที่หาสุสานแม่นมากจากการฟังเสียงฟ้าร้อง และเขามีความสามารถในการฟังเสียงเรียกได้ว่าเป็นโซน่าเคลื่อนที่เลยก็ว่าได้ เมื่อคานเจียนพาหลิวซางมาถึงแคมป์นะคะ เสียงที่เขาได้ยินทั้งๆที่ยังไม่เห็นตัวคนพูดนั้นก็คือเสี่ยอ้วนที่กำลังพูดถึงแม่ของเขาว่าตอนที่แม่คลอดหลิวซางออกมาเนี่ยคลอดยากจนแม่เสียชีวิต ไม่นานอาสองก็พาหลิวซางเดินเข้ามานะคะ ที่เต็นท์แล้วก็เจ้าอ้วนกำลังเล่าให้อูเสียฟังค่ะ ก็พอเห็นหลิวซางนะคะ ก็เงียบลงทันที เมื่อหลิวซางมาถึงภายนอกแคมป์แล้วเนี่ยทุกคนก็รู้ทันทีว่าหลิวซางเป็นแฟนคลับของเสี่ยวเกอ เพราะเขาแอบถ่ายรูปเสี่ยวเกอนั่นเองค่ะจบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 4ก็ยังคงสนุกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าศัพท์ไทยของตอนนี้เขาใช้ชื่อแทนตัวละครแปลกดีนะคะ อย่างเจ้าอ้วนเนี่ยเขาใช้ว่าหวังพางจื่อตลอดเลยค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นแว่นดำนะคะ ในแว่นดำเรียกว่าตาบอดดำ <laughs> ก็ได้นะคะ เราฟังเวอร์ชันไหนเราก็เข้าใจไปตามที่เขาพยายามจะสื่อให้เรารู้นะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เราไปต่อกันตอนที่ 5 ค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ